สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม 9yin นะคะ วันนี้ทีมงานอยู่กับแพททวนอสูรเทวะนะคะ แล้วก็คอนเทนต์ที่จะมานำเสนอวันนี้ก็คือระบบบ้านนั่นเอง <coughs> ระบบบ้านนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็มีบ้านไม้ บ้านอิฐ บ้านเกาะ เอ่อ บ้านหินใช่ไหม แล้วก็กระท่อมใช่ปะ ตกอันไหนไปอันนึงไหม โอเค แต่ว่า เอ่อ บ้านใหม่นะคะ ที่อัพเข้ามาในแพทนี้นะคะ นั่นก็คือบ้านต้นไม้นะคะ ฮันแน่ ก็เรียกได้ว่าฟังดูน่าสนใจนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า <coughs> การซื้อบ้านต้นไม้นั้นทำยังไงบ้างเนาะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ รายละเอียดเรามาดูที่ทูตสร้างบ้านของขุนนางต้าหมิงกันก่อนแล้วกันเนาะ เกี่ยวกับบ้าน อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งสร้างบ้านต้นไม้นะคะ ซึ่งไอ้คำสั่งตัวเนี้ย อ่า บ้านต้นไม้มันจะสั่งซื้อ สั่งซื้อวะ มันจะซื้อได้ที่สกุลถังและงอไบเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทีมงานอะว้าไปดูแล้วว่ามันมีพื้นที่น้อยมากๆ เพราะฉะนั้นก็ใครไวใครได้ไปนะคะ แล้วก็รายละเอียดของการแลก Item นะคะ ก็จะเป็น Item พื้นฐานทั่วๆไปที่หาได้ทั่วๆไปเนาะ รวมไปถึงตั๋วแลกบ้านพิเศษนะคะ ซึ่งสามารถแลกได้ที่หน้าผลิตเฟอร์นิเจอร์นะคะ <coughs> ดูดีๆนะคะ มันจะมีคำสั่งสร้างบ้านต้นไม้กับคำสั่งตั้งสร้างบ้านเกาะนะคะ เพราะฉะนั้นก็แลกให้ถูกต้องเนาะ <coughs> เจ็บคอนิดนึงนะคะ ป้ายอนุญาตพักอาศัยป่าต้าหมิงนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะจะหาได้จากการลงดันเจี้ยนนะคะ ก็คือพวกพื้นที่ต้องห้ามต่างๆนั่นเอง แล้วก็มีแว่วเสียงมาบอกนะคะว่าอีกที่หนึ่งที่ drop นะคะ นั่นก็คือ เอ่อ ระบบใหม่ของเราชื่ออะไรเราเมฆๆอะ <laughs> จำไม่ได้เดี๋ยวขอคิดก่อนก็คือผาพายุเมฆนะคะ ซึ่งเป็นระบบใหม่ที่อัพเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ กับในแพทนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างบ้านต้นไม้กันดีกว่า พอดีอันนี้ไม่ใช่ตัวทีมงานนะ เดี๋ยวขอ โอ้โห ของอย่างเต็มเลย เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ของสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ทีมงานก็มีคำสั่งสร้างบ้านต้นไม้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามพิกัด เอ่อ ตามเมืองที่ว่ากันนะคะ นั่นก็คือสกุลถังกับง้อไบนะคะ โอเค เดี๋ยวทีมงานวัดสักครู่หนึ่งโอ้ ในกรณีที่เป็นแผนที่แบบนี้นะคะ ผู้เล่นสามารถกดปิดฟังก์ชันไปให้หมดเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เราจะเหลือไว้แค่บ้านของข้าเพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นพิกัดได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้เราก็จะกดที่สร้างบ้าน อ้อ อย่าลืมนะคะว่าก่อนจะสร้างบ้านนะคะ เราจะต้องเป็น วี ไอ พี ด้วยนะคะ เราถึงจะดำเนินการในส่วนนี้ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามากดสร้างบ้านกันเลยละกัน แล้วก็จะมีให้เราเลือกนะคะ มันจะมองยากๆหน่อยนะคะ นี่ประมาณนี้ <coughs> ซึ่งงอไบมันจะมีแค่ สี่ อันเองนะคะ แล้วก็ทีมงานจะเลือกอันไหนดีนะ เอาแบบ อยู่บนยอดเขาเลยดีไหม ทีมงานเอาแบบตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดแบบความเป็นจริงมันอยู่ใกล้ๆสาสวรรค์ใช่ไหมคะ มันก็จะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเรา <laughs> เป็นคนที่รอบคอบนะคะ <coughs> เอา เราก็ใส่หนึ่งเข้าไป เฮ้ย เกมนี้มันเป็นอะไรนะ มันไม่ค่อยชอบให้ใส่ตัวเลขนะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ป่ะ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูบ้านกัน เดี๋ยวทีมงานจะแบบทำตัวเป็นเซลล์ขายบ้านนะคะ <coughs> เสียงกระแอมเยอะหน่อยนะคะ มันรู้สึกมันเหมือนมันมันมีอะไรมาคาคาที่คอนะคะ โอเค เดี๋ยวทีมงานจะพาวิ่งดูรอบๆก่อนละกันนะคะ ป้าบเขาให้ อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านบนของบ้านนะคะ หลายๆคนก็คงจะทราบกันดีนะคะ ว่าบ้านต้นไม้เนี่ยปกติคือก็คือตามชื่อของมันนะคะ เขาจะสร้างอยู่บนต้นไม้ก็จะมี อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ มัน มันขยายได้แหละ เดี๋ยว ทีมงานขยายให้ดูแล้วกันนะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ อันนี้จะเป็น เอ่อ แกลเลอรี่ภาพหรือว่าเป็นที่ฝึกซ้อมของ นักวาดภาพจิตรกรใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็น เอ่อ น่าจะหมากล้อมนะคะ ถ้าดูจากการมีกระดานแล้วเนาะ โอ้ย เอาจริงๆนะ ถ้าทีมงานไม่กลัวงูนะ บ้านนี้คือดีมาก แล้วก็ฟังก์ชันพิเศษสำหรับบ้านต้นไม้นะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปว่าเนื่องจากว่าเขาสร้างอยู่บนต้นไม้นะคะ ก็จะมีพื้นที่ที่สามารถทำให้เรากระโดดลงไปได้นะคะ แล้วก็สามารถทำให้เรากระโดดขึ้นมาได้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าผู้เล่นแบบ ไม่อยากจะใช้ก็สามารถกระโดดได้ตามปกติเลยนะคะ สะดวกมาก เลือดไม่ลดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรอบๆบ้านกันก่อนดีกว่า นี่ก็เป็นลักษณะแผนที่นะคะ อันนี้ก็คือจะเหมือนกับบ้านทั่วๆไปนะคะ ก็จะมี quest ให้ทำอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็น เป็นปกติก็คือจะสุ่ม quest ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ทานน้ำตกนะคะ มีน้ำทิพย์ขี่พายุไหมเนี่ย มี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  โอเค ในบ้านนะคะ ถึงจะใช้วิชาตัวเบาไม่ได้ แต่เราสามารถใช้น้ำทิพย์ขี่พายุได้นะ อุ๊ย ทีมงานชอบตรงนี้มากเลยอะ อ้าว ทีมงานชอบอะไรที่แบบว่ามีความเป็นบ่อๆนิดนึงนะคะ กระโดด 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 โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเล่นพินนะคะ แท่นพิน ไม่เคยจะผ่านเลย โอเค ขึ้นได้ไหม ได้ เดี๋ยวเราจะไปวิ่งกันต่อ อันนี้เหมือนแท่นเลี้ยงนกเลย อันนี้ก็คือสัตว์สวนสัตว์เลี้ยงวิเศษ เหมือนทีมงานเคยจะรีวิวไปแล้วนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องรางนะคะ เราจะสามารถเอาเขาเข้ามาอยู่ในนี้ได้นะคะ ก็ต้องสังเกตกันนิดนึงนะคะ เอาจริงๆนะทีมงานตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตเลยนะคะ เอาจริงๆก็อันนี้เป็นบ้านหลังที่สามแล้วนะคะ ที่สร้างขึ้นมา เพิ่งสังเกตครั้งแรกนะคะ ว่าตรงนี้กดได้ โอ้ มันไม่มีอะไรโดดเด่น มันไม่มี เอ็น พี ซี นะคะ ปกติมันจะแบบมี เอ็น พี ซี อะไรอย่างงี้ อันนี้ก็คือจะเป็นฟาร์มสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็มันจะมีเพิ่มเข้ามาในแพทนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะมีอัปเดตเข้าไปในทุกๆบ้านด้วย ไม่ใช่เฉพาะบ้านต้นไม้นะคะ ก็คือใครที่เดิมทีมีบ้านหิน มีบ้านเกาะ มีบ้านไม้นะคะ มันก็จะมีอัปเดตในส่วนของระบบนี้เข้าไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องน้อยใจว่าเฮ้ย แล้วอย่างนี้ไม่ได้อยากได้บ้านต้นไม้อะ แต่ว่าอยากได้ระบบใหม่สามารถทำได้ไหม ก็คือสามารถทำได้นะคะ โอเค เดี๋ยวทีมงานจะมาไล่ activate เดี๋ยวจะเข้าอีก ไอ ดี ให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้ก็คือขอพาชมรอบๆก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็คำถามที่หลายๆคนถามเข้ามาเลยนะคะ เอาเดี๋ยวขอ ขอ ขอแวะนิดนึงนะคะ อาคว้างคนนี้นะคะ แล้วก็ลักษณะหน้าตาแบบนี้ก็คือเขาเป็น เอ็น พี ซี ในระบบใหม่เช่นกันที่อัพเข้ามาในบ้านเสียงมันหายไปไหนเนี่ย โอเค ก็เป็น เอ่อ เอ็น พี ซี ของระบบใหม่ที่อัพเข้ามาอีกทีนึงนะคะ นั่นก็คือระบบ เอ่อ ตามล่าหาสมบัติใช่ไหม อันนี้เป็นคนละอันกับ ข่าวลับแผนที่สมบัตินะคะ อันนี้จะทำเพียงในบ้านเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นระบบใหม่ เดี๋ยวทีมงานจะมา activate ให้ดูกันอีกทีนะคะ แล้วก็ สิ่งที่หลายๆคนตามหานะคะ แล้วก็ถามเข้ามามากที่สุดว่าบ้านต้นไม้มีรำแสนหรือเปล่า คำว่ารำแสนนะคะ ตอนแรกทีมงานก็งงว่าทำไมผู้เล่นเรียกอย่างนี้นะคะ ก็พอจะเข้าใจได้นะคะ เดี๋ยวเราจะ activate ระบบนี้ขึ้นมาก่อนเลยนะคะ นี่ เปิดนะคะ แล้วก็บรรเลง ก็คืออันนี้ก็คือลำแสนที่ผู้เล่นเรียกกันถูกต้องไหม ก็คือตอบตรงนี้เลยว่ามีนะคะ ก็ คุณสมบัติเหมือนบ้านอื่นๆนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่ามีนะคะ เดี๋ยวในส่วนของระบบอื่นๆนะคะ อย่างเช่น การ ตามล่าหาสมบัติภายในบ้านอะไรเนี่ย เดี๋ยวทีมงานก็จะขอแยกไว้อีกคลิปนึงเนาะ วันนี้เรามาดูกันโดยรวมก่อน แต่ว่าเดี๋ยวทีมงานจะนำเสนอระบบ ฟาร์มปศุสัตว์ให้แล้วกันนะคะ หรือว่าฟาร์มสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเอง นี่ เดี๋ยวเราก็จะมา อันนี้จะเป็น เอ็น พี ซี ที่เขาขายสัตว์นะคะ ก็คือจะมีลูกเจี๊ยบนะคะ หรือว่าลูกไก่ แล้วก็ลูกเป็ดนะคะ ลูกวัว ลูกแกะ แล้วก็ลูกหมูนะคะ ซึ่งจะหาได้จากการใช้คะแนนสิ่งของนำมาแลกนะคะ คะแนนสิ่งของหาได้จากไหน หาได้จากการที่ว่าเราติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ไว้ในบ้านนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเนี่ยคะแนนสิ่งของตรงนี้เมื่อกี้เราได้มาหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ แล้วก็มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเรามีการติดตั้งเฟอร์นิเจอร์เอาไว้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา activate กันเนาะ <coughs> ในเมื่อเรามีหนึ่งร้อยนะ เดี๋ยวทีมงานก็จะทำการซื้อให้ดูเลยแล้วกันนะคะ ทีมงานก็จะแบบ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะว่ามันจะใช้ สามสิบ แต้มในการแลกนะ อันนี้ใช้ ห้าสิบ เลยนะ แล้วก็วัวใช้ สามสิบ นะคะ ส่วนลูกเป็ดกับลูกไก่นะคะ ก็จะใช้อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะ เดี๋ยวทีมงานจะซื้อลูกแกะละกันนะคะ ซื้อลูกแกะกับลูกหมูก็เป็น แปดสิบ แล้วใช่ไหม ไม่พอแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราได้สองตัวนะ วิธีการกดใช้นะคะ เราก็กดที่ตัว บี นะคะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงของเราจะเข้ามาอยู่ในหมวดหมู่ของวัสดุนะคะ ก็คลิกขวาได้เลยค่ะ น้องแบะนะคะ น้องแบะ และอันนี้ก็จะเป็นลูกหมู ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวทีมงานขออนุญาตออนอีกจอนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่าบ้านอีกหลังหนึ่งของทีมงานได้ทำการเลี้ยงเอาไว้แล้ว เพราะว่าอย่างที่ผู้เล่นเห็นตรงนี้นะคะ ว่าอีกหนึ่งชั่วโมงเราถึงจะมาเก็บเกี่ยวน้องได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทีมงานก็จะขออนุญาตใช้วาร์ปของวงการบันเทิงนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทีมงานก็ตอนนี้ก็อยู่เป็นตัวละครของตัวเองนะคะ เดี๋ยวทีมงานจะกลับบ้านก่อน เพราะว่าทีมงานได้ทำการเลี้ยงเอาไว้นานแล้วนะคะ สำหรับ ไอ ดี นี้เท่ากับว่าเราจะเข้าไปเก็บเกี่ยวได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสิ่งที่เราเก็บเกี่ยวได้จากฟาร์มปศุสัตว์คืออะไรนะคะ โอเค มันวิ่งไปทางไหนแล้ววะ <coughs> ทีมงานจำได้ว่าอ้อมทางนี้ถูกไหม <laughs> งงทางนะคะ โอเค เห็นไหมคะว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงไว้จนสุกงอมแล้วนะคะ ก็ลักษณะเขาจะขึ้นประมาณนี้ และถ้าเกิดว่าวิธีการเก็บเกี่ยวนะคะ ผู้เล่นจะเห็นว่าจะเป็นรังไก่ เป็นคอกวัวคอกหมูนะคะ อันนี้คือผู้เล่นสามารถมากดตรงนี้ นี่ แล้วมันจะขึ้นเป็นกล่องตรงนี้นะคะ เดี๋ยวทีมงานสลับไปอีกจอหนึ่งแป๊บนึงนะคะ จะเห็นว่า ถ้าเกิดว่าเรามากดตรงนี้ปั๊บ มันจะไม่ขึ้นอะไรนะคะ ในกรณีที่ว่าเรายังเก็บเกี่ยวเขาไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ขึ้นแล้วเราก็สามารถกดได้รับมาแบบนี้ ตัว Item นะคะจะอยู่ในช่องสินค้านะคะ อันนี้เห็นไหมคะว่าถุงรวบรวมฟาร์มเลี้ยงสัตว์ไก่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นถุงรวบรวมฟาร์มเลี้ยงสัตว์เป็ด เดี๋ยวเราไปกดคอกหมูกัน นี่ อันนี้เป็นวัวกับแกะนะคะ อ๋อ คอกวัวนี่หว่า เออ ก็ว่าทำไมกดคอกหมูแล้วได้วัววะ แต่ว่ามันก็จะมีแกะรวมอยู่ในนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราสะสมไปก่อน แล้วก็อันนี้จะเป็นคอกหมูนะคะ โอเค จะเห็นว่าด้วยความว่าทีมงานตั้งเฟอร์นิเจอร์เอาไว้เยอะนะคะ จะคะแนนสิ่งของจะขึ้นแตกต่างกับตัวละครที่ไม่ได้ตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นหากซื้อบ้านมาแล้วนะคะ ก็แนะนำว่าให้เอาเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ฟรีก็ได้ มันจะไม่ใช่ฟรี เฟอร์นิเจอร์ที่มันเอ่อมันจะมีแบบผลิตเองกับซื้อใช่ไหมคะ ก็เอาเฟอร์นิเจอร์ที่เราซื้อได้ เดี๋ยวทีมงานพาไปดูแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาทำการเปิดกล่องกันก่อนดีกว่าว่าถุงรวบรวมสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราจะได้อะไรกันนะคะ โอเค แกะเลยแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นหมูนะคะ เราก็จะได้เป็นในส่วนของหัวหมู ซึ่งจะย้ายตัวเองมาอยู่ในช่องของวัสดุนะคะ คืออ่ะจริงๆ คือมันเหมือนกับว่าการที่ว่าเราเป็นนายพรานนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ออกไปตีมอนแล้วก็เอามีดเฉือนมันมานะคะ แต่ว่าเป็นการที่ว่าเราเพาะเพาะเลี้ยงในบ้านเรากำลังจะใช้คำว่าเพาะปลูก เราเพาะเลี้ยงในบ้านเรานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นแกะนะคะ ก็จะได้เป็นเนื้อน่องละมั่ง อ้าว เดี๋ยวนะ แกะกล่องแกะได้ละมั่งเฉย อันนี้เป็นกล่องวัวนะคะ เป็ด แล้วก็ไก่นะคะ ก็คือเรียกได้ว่ามัน มันจะสุ่มได้เลยอะ เพราะว่า เพราะว่าเห็นไหมคะว่าอันเนี้ยทีมงานอะเปิดก่อนไปก่อนหน้านี้แล้วก็จะได้เป็นเนื้อสับมาเป็นเนื้อไก่เซียวซันอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นของใหม่ หูเรียกได้ว่าเปลืองช่องอีกแล้วเนาะ โอเค แล้วอย่างที่ทีมงานบอกไปนะคะ ว่าเดี๋ยวทีมงานจะพาไปดูร้านขายเฟอร์นิเจอร์ เสียงหายไปไหนอีกแล้ววะ ทำไมเพลงมันชอบหายอะ คือพอจบเพลงปุ๊บมันไม่รันต่อเลยเหรอ โอเค อันนี้เป็นบ้านต้นไม้ที่ทีมงานตั้งเฟอร์นิเจอร์ไว้มั่วๆนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทีมงานเขาหากันนะ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์พวกนี้ทีมงานเองก็ซื้อมาจากพ่อค้าเหมือนกัน นี่ ตัวนี้นะคะ นี่ ก็จะมี เอ่อ ซื้ออันถูกๆมาก่อนก็ได้นะคะ เนี่ย มันจะมีแบบทองแดงอะไรอย่างเงี้ย ไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือสามารถจัดวางได้เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบ ใช้คะแนนสิ่งของในการแลกด้วยอ่ะ <laughs> ทำไมแบบอ่านดูแล้วมันแบบ อันนี้ใช้ของแลกตามปกตินะคะ โอเค เมื่อกี้นะคะ ทีมงานติดที่ว่าลืมพาไปดู ขนาดของบ้านต้นไม้ใช่ไหมคะ ว่าว่าตอนแรกทีมงานเข้ามาปุ๊บทีมงานยังไม่ได้ขยาย ขยายบ้านนะคะ ก็คือจะมีแค่โซนนี้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้เล่นขนาดขยายขนาดบ้านให้เป็นสามดาวนะคะ นี่ผู้เล่นจะได้ตรงนี้ห้องหนึ่งนะคะ ก็คือจะได้ห้องเพิ่มนะคะ แล้วก็รวมไปถึงประตูตรงนี้จะเปิดอีกบานหนึ่งนะคะ ก็คือจะได้ห้องเหมือนกันเนาะ โอ้งดงามตามท้องเรื่องนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ คลิปนี้ทีมงานก็จะอยู่ไปที่พาชมบ้านต้นไม้กับวิธีการเลี้ยงปศุสัตว์แล้วกันนะคะ ว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าการจะทำฟาร์มสัตว์เนี่ยจะต้องใช้คะแนนของสิ่งของนะคะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นที่มีบ้านแล้วก็อย่าลืมตั้งเฟอร์นิเจอร์เอาไว้ด้วยนะคะ ก็เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาคะแนนส่วนนี้ไปแลกของอย่างอื่นที่อาจจะต้องใช้ในระบบใหม่ของเรานะคะ อย่างน้อยๆก็คือใช้แลกสัตว์แล้วล่ะนะคะเนี่ยนี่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  สำหรับคนไม่มีเวลานะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยววันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าทีมงานจะพาไปดูโซนไหนของบ้านอีกนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมแล้วก็สามารถไป Subscribe Channel YouTube Monster Caster นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ